เพื่อน hurt โอ้โหรักแท้ดูแลไม่ได้อ่าเพราะบางคนมันมีรักแท้อยู่แล้วไง
อ่าอันนี้เพื่อน
แล้วมันดูแลไม่ได้
อันนี้เพื่อน
อันนี้ตัวเอง
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่มีกระแสไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็เพิ่งได้ไปออกอีเวนต์งานหนึ่งค่ะแล้วพูดเลยนะคะว่าอีเวนต์ครั้งนี้สื่อต่างจับตามองค่ะรวมไปถึง FC แฟนคลับนะคะก็เกาะจอรอดูเลยล่ะค่ะเพราะว่าในงานครั้งนี้นะคะเป็นงานที่นิกกี้ณฉัตรได้โคจรมาเจอกันกับสาวก้อยอรัชพรอีกครั้งและอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าตอนที่ทั้งคู่กำลังคบกันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆค่ะทำเอาหลายๆคนในอิจฉาและแน่นอนว่าก็มีคนเชียร์คู่นี้หนักมากแน่นอนค่ะว่ามันก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่ FC หลายคนเนี่ยก็โยงไปเกี่ยวกับสาวก้อยอรัชพรได้เพราะเมื่อผู้สื่อข่าวค่ะได้ถามถึงเพลงที่อยากจะมอบให้เพื่อนโดยหนุ่มนิกกี้นะคะก็ได้บอกว่าอ้าวแล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงนักข่าวก็บอกว่าถ้าเพื่อน hurt หนุ่มนิกกี้นะคะก็ตอบว่าโอ้โหถ้า hurt นะก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้เพราะบางคนเนี่ยมีรักแท้อยู่แล้วไงแต่ว่าดูแลไม่ได้นักข่าวก็เลยแซวค่ะว่าอันเนี้ยบอกเพื่อนหรอหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็เลยพูดเล่นไปว่าบอกตัวเองจากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้ถามต่อว่าแล้วถ้าเพื่อนเนี่ยมีความรักครั้งใหม่ล่ะหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะก็ได้ตอบว่างั้นก็ขอมอบเพลงขอบคุณที่รักกันให้ก็แล้วกันเพราะว่าเพลงนี้มันใช้ได้ทุกสถานการณ์ก็เหมือนกับตอนนี้ที่พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยก็รักผมเวลาผมพูดอะไรไม่ดีพี่ๆก็ตัดออกให้ใช่ไหมล่ะครับเป็นอารมณ์แซวกันไปต้องบอกว่าหนุ่มนิกกี้เนี่ยก็คือไม่ตายไม่เลยจริงๆค่ะก็เนอะมันก็อดไม่ได้ที่จะโยงไปยังรักเก่าอย่างสาวก้อยอรัชพรซึ่งชาวเน็ตบางคนนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะทั้งชื่นชมนะคะแล้วก็บอกว่าลูกรักนักข่าวคือนายน้อยสุดยอดตอบทุกอย่างชัดเจนครับนิกกี้ไม่ตายไหมจริงๆฉันชอบเธอตอบดีไม่ตายใหม่เลิศได้ทั้งวันถามมาเลยและสุดท้ายนะคะบอกว่าเราก็เป็น FC เขาทั้งสามคนอย่าไปดราม่ากันเลยค่ะเขาเลิกลากันเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่วงการเดียวกันเจอกันวงการสำหรับพวกเขาแคบมากเลยนะคะอ่ะก็นั่นแหละค่ะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสองบทเพลงที่หนุ่มนิกกี้ณฉัตรได้มอบให้เนี่ยจะมอบให้กับใครแต่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะทั้งสองเพลงเลยล่ะค่ะยังไงก็ตามนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรต่อไปค่ะว่าในอนาคตนั้นจะมีความคืบหน้าอะไรมาให้เราเล่าให้ฟังกันอีกไหมและส่วนความสัมพันธ์กับสาวก้อยอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยจะไปในทิศทางไหนแต่ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วนะคะแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันเสมอแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ของหนุ่มนิกกี้พร้อมกันเลยค่ะ
แล้วถ้าจะส่งเพลงให้เพื่อนอยากส่งเพลงอะไรให้เพื่อนของโปเตโต้
ส่งเพลงให้เพื่อนจะเอาแบบถ้าเพื่อนรู้สึกไงอยากรู้ก่อนอ่าเพื่อนรู้สึกยังไง เพื่อน hurt โอ้โหรักแท้ดูแลไม่ได้อ่าเพราะบางคนมันมีรักแท้อยู่แล้วไง
อ่าอันนี้เพื่อน
แล้วมันดูแลไม่ได้
อันนี้เพื่อน
อันนี้ตัวเอง อันนี้เพื่อนนี่แกล้ง นี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่แกล้งนี่แกล้งใช่พี่
อ่ะเพื่อนเพื่อนเออแล้วถ้าเพื่อนมีความรักครั้งใหม่เรา
เพื่อนเพื่อนมีความรักครั้งใหม่ก็ขอบคุณที่รักกันจริงๆก็ได้ ขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันเป็นเพลงที่มีผมใช้กับพี่ก็ได้นะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่รักผมไง อ่าเวลาผมพูดอะไรไม่ดีพี่ก็ตัดทิ้งให้อ่าถูกไหมล่ะ
ตัดออกอากาศ
เอาตลอดการนะ ตัดออดไม่ไม่แต่ว่าพี่ๆก็น่ารักกับผมไงอ่าพี่ๆนักข่าวก็น่ารักกับผมขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ใช้ได้อ่าขอบคุณที่รักกันใช่ครับพี่
แล้วเพลงความรู้สึก